ฮัลโหลสวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวเรียนคำทุกคนนะคะวันนี้จะเกิดได้อีกแล้วนะคะซึ่งวันนี้ด้าก็จะมากินข้าวให้ดูนะคะวันนี้ด้ามาจิตอาสาเหมือนเดิมค่ะใส่เสื้อตัวเดิมนะคะนับวันกล้องยิ่ง กล้องมันยิ่งต่ำลงนะคะและทีนี้คือกินแบบพิสดารค่ะ อันนี้นะคะเจด้าใส่พริกด้วยนิดนึงเพราะว่ามันไม่เผ็ดเท่าไหร่นะคะต้องใส่พริกด้วยนะคะ อืม
แกมันกินอร่อยมาก
ข้าวฟรีนี่มันอร่อยจริงๆว่ะ
เหมือนกูคิดเลย กูไม่โอเคอ่ะ
อร่อย วันนี้เรากินข้าวข้างคลองกันนะคะเพราะว่าข้างๆเราเป็นคลองเห็นไหมตรงนี้
ไม่บอกว่าแสนแสบเลย
อืม คลองแสนแสบ ทำไมทางนี้มึง เนี่ยเนี่ยอีกอ่ะ อร่อยอ่ะ ไข่ไข่นิดนึง
นอนได้
แล้วค่ะบ๊ายบาย